เอาไปไหนล่ะ
ดักกุ้ง ไปแก้แค้นวันนี้ไปแก้แค้น หมายเนี่ยที่ดักรอบที่แล้วที่น้ำท่วม มุดหามุ้งอยู่สองชั่วโมงอ่ะ
แล้ว มันจะได้เหรอวันนี้ดูดูดูเออ
ดูดิ
เออ
ตอนมานี่ฟ้ายังสว่างเลย โอ้ย
จะรอดไหมลูกเอ้ยวันเนี้ย
โอเคเดี๋ยวไปดักกุ้งก่อนจะมืดจะค่ำหรือฝนจะตกซะก่อนไป
ไปไป
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องนินจาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาดักกุ้งครับ หมายนี้ที่ดักคราวที่แล้วแล้วน้ำท่วมครับ เอ่อ มารอบนี้น้ำลด ก็เลยลองมาดักดักดูนะครับ แต่ฟ้าฝนมาอีกแล้วจะท่วมอีกหรือเปล่าเนาะ คราวที่แล้วมุดหามุ้งเป็น สองชั่วโมงครับ คราวนี้ต้องมุดอีกหรือเปล่าไม่รู้ ดักแถวนี้เลย เขาตกปลาแถวนี้ก็แปลว่า เหยื่อมันต้องหลุดอยู่แถวนี้ กุ้งก็น่าจะเยอะ โอ้ย เสร็จแล้วครับหนึ่งชุด เดี๋ยวไปดักที่ก่อนนู้นอีกสักสี่ห้าชุดครับ ตรงนี้สักหนึ่งชุด โอ้โอ้ เกือบล่วงโอ้ย ลื่น แล้วหนึ่งชุด ตรงนี้ดักได้หรือเปล่า ดูก่อน น่าจะดักได้ ดักได้ครับ โอเค เดี๋ยวเลาะตรงนี้เลย โอเคครับ ตรงนั้นไว้ชุดหนึ่งที่ตื้น เกาะนี้ รกมากเลย โอ้ยตรงนี้ดักได้ป่ะ อีกหนึ่งชุด เดี๋ยวรอไปฝั่งโน้นครับ โอ้โห ครับ แหลมนี้ เห็นวันนี้คลื่นมันตีเข้ามาหาฝั่งนี้เยอะจัง เลยว่า จะดักสักสองสามชุดเลย เสร็จแล้ว เดี๋ยวต้องแหวกหญ้าก่อน โอเคครับ ครับเสร็จแล้วชุดนี้จมหน่อย มันดักยากมันชันครับ ชุดนู้น ครับ วนรอบเกาะนี้เลย เดี๋ยวลองไปดูฝั่งนู้นก่อนว่าดักได้ไหม ถ้าดักไม่ได้เดี๋ยวก็ เอามุ้งมาดัก เอาล้อแถวนี้ดู โอเคครับเดี๋ยวฝากติดตาม ดูผลงานกันวันพรุ่งนี้นะครับ สวัสดีครับ เสร็จหมดแล้วครับวันนี้ มืดเหมือนเดิม เดี๋ยวมาลุ้นกันวันพรุ่งนี้นะครับ คิดว่าน่าจะได้ถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกหนักขึ้นมาอีก ครับสวัสดีครับ
พอจะถ่ายคลิปเด็กแว้นมาอีกแล้ว <laughs>
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมช่องนินจาทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาเก็บกุ้งเก็บมุ้งดักกุ้งเหมือนเดิมครับ หมายนี้มาแก้แค้นครับวันก่อนน้ำท่วมหมดเลย วันนี้
เมื่อเช้าก็เกือบแล้วเมื่อเช้านะ <laughs> ฝนมาแล้ว
<laughs> วันนี้ก็เลยลองดูเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยว
กะละมังใหญ่มาเลยเหรอ
เออต้องจัดให้เต็มกระมังนี่แหละ
<laughs> ไปลุ้นกันลังแรกเลยครับ โอ้เห็นแล้ว
หัวตีน
อื
อื
ม
ม
อืมเข่าไหลครับ อ่ะเทมาลูก แหกมันครับ อืม โอ้พอได้อยู่ลุง ไปครับลุ้นหลังต่อไปเนี่ยต้นไส้ไว้ติดๆกันเลย นี่น้ำมูนี่ หลังนี้ผมว่าน่าจะ สวดอะลุง อืม
เดี๋ยววันนี้พาลุยป่าไปตรงนู้นนะ
ลุยอีกแล้ว
มากี่กี่ครั้งกี่ครั้งไม่เห็นไปลุยกับลุงสักที
โอ้ อื
อืม
ม หลังนี้ไหม ฮะเทมาลุง หลังนี้ไหมเห็นไหม พ่อเลี้ยงบอกว่ามันเยอะก็เยอะ ไหมอะ ฮะ
น้ำไม่ลึกหรอกแต่มันลง
โอ้ให้ข้ามไปด้วยเหรอ
มาเลยมาเลยมาเลย
โอ้
โอ้มาแต่ละครั้งไม่เห็นลงสักที
ไปลุยกับลุยวะ ผมเลยนะเนี่ย หัวสักลงฝั่งนู้นนะ ไหนตรงไหนอันนี้ก่อนนะ
ตรงนี้ก่อน
มาดิ โอ้โหคนอย่างลุยขนาดเลยครับ น่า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  เรื่อง
ใส่บูทใส่บูทไม่ใส่
เฮ้ย แกมเลยครับหลังนี่ โอ้แน่นทุกหลังเลยฟังนี่ อืมติดดีอยู่ โอ้ <laughs> มาข้างนอกมองลำบากลำบากนี่เนาะ
ลำบาก คนจะไม่ได้แอบดูเลย
ลำบากจะได้กุ้งเยอะใช่ไหม
นี่นั่นแหละ
โอ้ย ไหนครับไหนอีกที่ใส่อีกนี่
โน่นหนึ่งชุดหนึ่งชุดนี่คือหนึ่งชุดเออเห็นไหม
อ๋อ ฮะ
ตรงนี้มันชันไม่รู้ได้ป่ะ
ไม่ถอดเกือบแล้ว
กลัว เกลือเศษ
อืมอู้ปากอู้เขาเขาอยู่ หัวซัก เขาพี่น้องคนตั้งนี่ไหม ฮะเทมาลุง ครับ ที่บุกมานี่ งานทุกหลังเลยปะ มา
ดูหอยเนาะ
อืม
ใหญ่มาก
หอยใหญ่ก็จับเลยนะ
อืมชอบสิ
<laughs> ตัวหอยเล็กๆก็ไม่จับนะ แปลกแล้วคนเนาะ ตรงนี้นะเดี๋ยวกลัวหัวสักลงอ่ะ
ได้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 
ทำไมไม่ถอดเกือบ
กลัว
เดี๋ยวก็เปียกอีก ผมไม่ลงไปหรอก
เดี๋ยวน้อย้
โอ
ช่วยกันน้อย
กุ้งมันอยู่ตรงสี่บ่ลุงเอ้ย
อ
โอื้
ม
ยเน่นครับเดี๋ยวเดี๋ยวอันอันเอายกดากนะ ไอ้กุ้งเนี่ย มาลินมาลินมา เฮ้ยสุดยอดเลยครับมาเทมาลุง สิวันบุกมา <laughs> เมียว่าด้าดอกวันนี้ หลายเลยครับ
ดักดูไว้เผื่อไว้ได้ดักกลางวันได้หมายแบบนี้
นี่หลังหนึ่งหลังหนึ่งอยู่นี่หลังหนึ่งใต้นี่ กินง่ายโพด อีกหลังหนึ่ง เออใช้เหยื่ออะไรบอกท่านผู้ชมยังนะ
หัวหางปลาดุกเหมือนเดิม
หวานปลาดุกอีกแล้ว
ตรงนี้ไม่มี ไม่มีอุปกรณ์ผสมเหยื่อ
ทำไมไม่ใช้หัวหารปลาวานปลาบึกปลาอะไรบ้าง
อืม
โอ้ย
หัวหางปลาบู
<laughs> ปื๊ดปลาบูแม่ตัวไงเลย มา
ลินให้ดูอีกรอบ
กุ้งอะไรครับบูอะไร โอ้หลายเลยคุณลุงไง กุ้งกุ้งตัวงามกว่าฟังหุ่นอยู่เนาะ โอ้ยนินปลาบูครับ
ไม่มีนะสักครั้งที่ดักไม่ติดปลาบูนะ
เออ แสดงว่าพี่ต้องปลาบูต้องจองล้างจองหานพี่เลยเทวดาก็เลยสั่งให้มันมาเข้าลุง รถจะบาทก็ ร้อยห้าสิบบ่ บ่ผู้ใดสื่อเนี่ย
อ๋อต้องขนาดแขนหน่อย
นี่รุ่นอีกหลังหนึ่งโอ้เกาะนี่เขาทุกหลังเลยลุงแน่นอนในรีวะ อืม แก้ว อ่ะ อ่ะเทมา ห้องอื้อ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 ถูกหลังเลยวะ อืม จากหลังนี่หาหลังบ่ลุงหาหรือหกหลัง
จำไม่ได้แล้ว
เต็มกระมังแล้วครับ อีกหลังหนึ่งครับ อ๋อแกม หลายขึ้นกันครับนี่ว้าดฟังนี่ถือเบิดเลยวะ ย่างเลยครับ
อืมหอยเยอะ
หอย กุ้งกระไรหอยกระไร ไปครับไปดูหลังต่อไปครับ
เอาไปทำคล้ายๆกุ้งเต้นน่ะ
ขออนุญาตถ่ายคลิปเลยนะครับเด้อลง YouTube นี่
ครับ
เอาเลยเอาเลยครับนี่ให้ปลาบูเพิ่นครับปลาบูกับปลากีเดือด
แบบนี้
ครับ
ทอด โอ้ติดเยอะเนาะ
อ่าก็พอได้อยู่ ทำกุ้งจอมส่งแล้วก็ทำ YouTube ด้วย
อ๋อครับ
ทางการเขา
ฝากฝากไปชมได้ครับช่องลุงนินจาครับเนี่ย
อ๋อครับ
เห็ดเท่ากับดักกุ้งน้ำน้องปลาไหลเขานี่แหละ เพิ่นไปตกปลามาขึ้นเพิ่นก็ได้อยู่ครับ
ไก่
อ่ะรุ่นอีกสองหลังเท่านี่ สองหรือสามหลัง
สามหลัง
อืมแก้ว
ตามพุ่งเข้า
ฮะเห็นไหมลุง
ไอ้ใช่เหยื่ออะไรครับเนี่ย
นี่ครับ
ใช้ได้เนาะ
เออ ตาแกเฝ้าให้เมื่อคืน
อืม
นี่ส่งยูทูบอีกแล้ว
อ่า ไปครับนี่อีกหลังนึงใกล้ๆกันนี่
นี่กัน
อ่านี่ครับตาเพิ่งมาตกเบ็ดเมื่อคืน มานั่งเฝ้ามุงให้พอดีเลย
จริงแล้ว
โอ้ลุงเอามาใส่ใต้เบ็ดเขาเลยเหรอ
ลุงใส่ก่อนเขาไม่ตกทีหลัง
<laughs> หากินน้ำกันครับเพิ่นก็มาหา
เนี่ยเนี่ยแค่ตรงนี้นะติดติดเนี่ย
อ่า ครับ
เนี่ยตรงนี้
แมนแมนแมนครับ โอ้ย
หอย หอยอย่างเยอะ
หอยกับกุ้งปนกันครับ ไปเดี๋ยวมาลุง
น้ำไม่ใส่
ได้เยอะแล้วนะครับหลังนี้ได้หลายครับพี่น้อง
อ๋อหอย
ทั้งหอยทั้งกุ้งเลย แล้วกุ้งตัวงามพร้อมเนาะ ไปนะ ไปครับรุ่นหลังต่อไปครับ
ก็ขึ้นมาได้กี่บ่อยผมเคยเห็นอยู่เลย
ลุยป่าอีกแล้ว
โอ้ลุยป่า จุดนี้ต้อง
เอ้ย
มีน้ำหนักน้อยอยู่ในป่า
ฮะ
อืม
เยอะไหม โอ้ย
โอ้ติดดี
กุ้งมันอยู่ในป่าดิวะ ฮะ
ปลา
กุ้ง
ปลาดักเอาไว้
นึกว่าช้างมีแต่ช้างอยู่ในป่ากุ้งมันอยู่ในป่าก็มีเว้ย <laughs> นึกว่ามีแต่ช้าง กับเสืออยู่ในป่า
กุ้งก็อยู่ในป่าได้
กุ้งก็อยู่ในป่าเหรอ <laughs> หลังนี้ไหม สองโลได้แล้วครับเนี่ย ตอนมามันไม่มีเนาะ
อืม
ตอนเช้ามา <laughs> โอ้โหบางทีน้องเขามาดูดน้ำ
น่าจะ
ออกออกเบิดละกุ้งเนาะ
เขาลงไปตอกลงไป
อืม น่าจะออกหมดแล้วแหละ ดูจะเหลือไหม จะเหลือไหม โอ้ยเหลืออยู่ ไม่ตกใจใช่ไหมกุ้งไม่ตกใจ นะครับ
เขาตื่นเช้ากว่าเราอีก
ตื่นเช้าเจ็ดโมงนี้นะ
โอ้ลุงตื่นแต่ตีห้า
โอ้ย มาถึงนี่ก็แปดโมงแล้วจะโมงเช้าอีกมื้อนี้แดดไม่ออกไปซื้อ <laughs> แดดออกนี่เปียกเบิดแล้วเนี่ย
ไม่ต้องมาหรอก
เยอะไหมโอ้ย ลายลายลาย มุงมุงมุงแอนเลยครับ
หอย
<laughs> ได้แบบนี้ทุกหลังก็โอเค มันก็ไม่ถึงว่าฟาวไงแม่มันมีกุ้งด้วยไงเห็นไหมน่ะ
หอยนะ เออ เรียกว่าได้หอยอย่างนี้ทุกชุดก็ดี
อ่ะ ไปครับไปรุ่นหลังต่อไปเลยอีกสองหลัง กันใกล้กันเถอะ
โอ้ยมีกุ้งใส่แค่นี้แหละ
ใกล้ๆกันเดี๋ยวที่เลยบ่
ประมาณนี้แหละใส่กุ้งอ่ะ
ฮะลุงมาเอาฝั่งนู้นเดี๋ยวผมยกฝั่งนี้
เออ
ฮะฮะ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเสียเลิกเสียชัยพ่อ้เลี้ยง
โอ ยถ้าพ่อเลี้ยงยกนะ ไม่ต้องห่วงหรอก ดีแล้วพ่อเลี้ยงไม่ยก <laughs> แล้วจะเสีย
มันจะไปเหลือเหรอ ดูดิเขาตอกไม้นี้ โอ
โอ้้
ชุดที่ห่างเข้ามาเนี่ย
ดีแล้วไม่ยกแข่งกันอะไม่งั้นแพ้อีกกู <laughs> นี่มันอันนี้หลังอยู่นี่มันอยู่ไกลมันเขาตอกครับนี่เขามาตอกรักมันเศร้านี่ ฮะที่ให้เบิ้ง อันนี้หลังที่อยู่ไกลรักกันวะเนี่ย
อืม
โอ้ถือว่าโอเคอยู่ สองโลได้อยู่ ตรงหลังนี่ต่อดักนะลูกต่อดักนะ โอ้มันหน่อยเลยครับ
เหยื่อหมดเลย
อืม วิธีหอยมันเสื่องกันครับ มา เดี๋ยวขอเก็บหอยออกเบิ้งนะครับเดี๋ยวที่สรุปว่าที่ได้จากโลครับ
ใหญ่
โอ
ของใหญ่ๆอย่างนี้
้
นี่
<laughs>
นี่ครับสรุปผลวันนี้ มาแก้แค้นหมายเดิมครับ ก็ถือว่าโอเคครับวันนี้
สองกิโลได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ได้อยู่ประมาณสองกิโลละ
แล้ว วันนี้สรุปได้ประมาณเจ็ดแปดโล <laughs> หอยโอ้ยเนาะ
เนี่ย
ขายก็ได้นะลุงเนี่ย
ไม่ขายแล้วเอาไปแจกเขาเอาไปแจกเขาเอาแบ่งแบ่งแบ่งให้เขากิน
เออ แจกเอาไปแจกครับ แบ่งกันกิน
ครับผม
อ่ะโอเคครับ
โอเคก็
เดี๋ยวลุงบอกเทคนิคการดักหน่อยใช้เหยื่ออะไร
ก็คือเราใช้มุ้งดักกุ้งแปดช่องนะครับแต่ว่ามุ้งของลุงเนี่ยจะเป็นมุ้งแต่งปากนะครับ แล้วก็แต่งปากให้เป็นรูปตัววีแล้วก็เราใช้เหยื่อหัวอาหารปลาดุก ตอนเนี้ย อ่าเราเน้นเน้นหนัก เป็นหลักเลยครับหัวอาหารปลาดุกเพราะว่า มันง่าย
<laughs> จับใส่เลยใช่ไหม
จับใส่เลย
เขาผสมมาให้เรียบร้อยเลย
เขาผสมให้เรียบร้อยเลย
ทุกอย่าง
ครับผมแล้วก็เราใส่หนึ่งครั้งเนี่ยถ้าเหยื่อมันไม่หมดก็สามารถดักซ้ำได้อีก
อ่ะ
หลายรอบครับแต่ถ้าพอมันหมดก็เราก็เติมแค่นิดเดียวลงไปมันก็ดักได้อีกต่อไปเรื่อยๆเลย
อ่ะ
นี่ครับ ผลงาน
เล่นกุ้ง
เห็นไหมครับ
อย่าทำน้องกุ้ง
อืม ฝากติดตามลุงนินจาไปยาวๆนะครับเดี๋ยวลุงนินจาจะดักกุ้งให้ดู แล้วก็วิธีการดักของลุงนินจาก็คือจะเน้นขอบขอบติดป่าหน่อยๆหนึ่งช่วงนี้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าช่วงที่ว่า แดดจัดๆเนี่ยลุงนินจาก็จะดักที่โล่ง นะครับแต่ช่วงหน้าฝนช่วงพวกเนี้ย เราก็ต้องดักให้ติดป่านิดนึงรับรองได้เลยครับว่า ได้กินได้ขายครับ วันนี้ก็น่าจะได้หลายบาทอยู่เนาะ ตามไปขาย
แต่ว่าจะขายก็เป็นตามสี่ห้าร้อยนี่แหละ
แต่วันนี้เราเอาไปทำกุ้งจ่อมนะครับ โอเคครับ
ฮะ
ฝากติดตามกันยาวๆนะครับสวัสดีครับ